แปลงเดี๋ยวสิพาพี่พน้องมาอัปเดตครับพี่น้องครับผม เหมาะสำหรับการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดฟาร์มครับพี่น้อง ปลูกบักพร้าวปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าอิหยังกับพ่อที่น้ำจากเทวดาเด้อครับพี่น้องครับผม สิมีหญ้าอย่างอื่นเต็มแล้วครับ ที่สามครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับ มาสวัสดีพี่น้องช่วง เย็นๆนะครับพี่น้องครับบ่ได้อัปเดตคลิปตะโดนครับพี่น้อง โดนโดนมาพอกันเทื่อหนึ่ง มีความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวสิพาพี่พน้องมาอัปเดตครับพี่น้องครับผม สวน ฟาร์มเฮาครับพี่น้องครับ ฝนตกฝนช่วงนี้ก็ฝนตกดูนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกดูคักแล้วก็ เรื่องที่ดีครับพี่น้องฝนเล่นฝนตกดูก็ เหมาะสำหรับการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดฟาร์มครับพี่น้อง หญ้าก็เกิดเขียวชอุ่มดีครับพี่น้องครับพอได้หาหญ้าให้งัวแน่ครับพี่น้องครับช่วงนี้ ปลูกอิหยังก็พ่อได้เกิดง่าย การดูแลรักษากะ กะสีบ่เมื่อยของเฮาปานใดครับพี่น้อง อย่างเช่นการรดน้ำรดน้ำต้นไม้อย่างสี่ครับพี่น้องครับ น้ำยะรดรดน้ำอยู่ซุมื้อกับน้ำยังกับบ่ทอสู่ น้ำจากเทวดาเด้อครับพี่น้องครับผม รดน้ำใช่น้ำจากเทวดาเพิ่นหดให้นี่ดีครับครับพี่น้องครับ ปรากฏว่าได้น้ำเทวดาดูๆนี่ เพิ่นหดลงมาจากฟ้าครับพี่น้องครับ <laughs> หดแบบทั่วถึงครับพี่น้องปรากฏว่าต้นไม้ ได้ได้น้ำได้ฝนนี่ปรากฏว่าต้นไม้เขียวชอุ่มงามดีเด้อครับพี่น้องครับผมงามไว้จ่อย ครับมันต่างจากที่เฮาหด ใส่เฮาหดเองเฮาหดก็หดเหมือนรักษาบ่ให้มันเหี่ยวแห้งในกรณีที่ หน้าแล้งครับพี่น้องครับก็มันสิเหี่ยวแห้งแน่ แต่แต่ถ้าเป็นน้ำจากฟ้าจากเทวดาเพิ่นหดให้ก็ดีครับพี่น้องครับต้นไม้ปรากฏว่างามงามเร็วดีครับพี่น้อง งามบ่งามจังได๋ก็เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปอัปเดตไปเบิ่งครับพี่น้องครับผม มีความเปลี่ยนแปลงอีหยังแน่ รวมทั้งข้างหลังครับพี่น้องครับผม เห็นบ่ครับ <laughs> ก็มี รถประจำฟาร์มครับพี่น้องครับผม ไปจะแกงัวแก รับจ้างบริการทุกอย่างนะครับในเขตพื้นที่บุรีรัมย์ พื้นที่ใกล้ๆกับฝากพี่ฝากน้องเรียกใส่เด้อครับพี่น้องครับผม เรียกใส่แน่ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปอัปเดตเบิ่งครับพี่น้องครับผมว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่ฟาร์มเฮาตอนนี้ครับพี่น้อง เลี้ยวไปข้างหลังกะ เขียวแล้วครับพี่น้อง หญ้าแปลงหญ้าสำหรับเฮาปลูกไว้ เนี่ยครับพี่น้องแปลงหญ้านี่แปลงหญ้าสำหรับปลูกไว้ค่ะอ่าเป็นแหล่งอาหารอาหารสดหญ้าสดให้งัวครับพี่น้อง อันนี้ก็ตัดไปได้ส่วนหนึ่งครับพี่น้อง ครับผมตัดไปแล้วส่วนหนึ่ง หญ้าเป็นหญ้ากินลลี่แล้วก็ลูซี่ครับพี่น้อง ปรากฏว่าได้ฝนได้น้ำจากเทวดาเพิ่นโหดให้อ่า ก็ดีครับพี่น้อง ปรากฏว่างามเร็วพุ่นครับเขียวชอุ่มเลยครับพี่น้อง แต่ก่อนหนาก่อนหน้านี้กะ เอ่อก่อนหน้านี้กะ ต้นบ่สูงปานใดเผลอแป๊บเดียวบ่พออาทิตย์ครับพี่น้อง ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยได้ อ่าให้ปุ๋ยเฮากะ มันก็งามเร็วครับพี่น้องก็ได้น้ำดีก็สิได้งามเร็วครับพี่น้องสูงก็บ่ทันได้สูงครับปานใดครับพี่น้องครับสำหรับหญ้า มันจะบ่มีเฉพาะหญ้า อาหาร มันสิมีหญ้าอย่างอื่นปะปนนำครับพี่น้องครับผมนี่ความสูงก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อ่าครับความสูงก็กำลังงามครับพี่น้อง หว่านปุ๋ยไป สองรอบแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปอัปเดตเบื้อง ต้นไม้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปอัปเดตเบื้องต้นไม้ ไปเบื้องต้นมะพร้าวเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบื้องครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบื้องทางพี่ครับพี่น้อง อันนี้กับ บ่อแรก ครับผมบ่อแรกก็เต็มแล้วเดี๋ยวไปเบื้องบ่อที่สองครับพี่น้อง ในมุมอีกมุมหนึ่ง อันนี้บ่อที่สองบ่อที่สองน้ำเต็มแล้วครับพี่น้องครับผม น้ำเต็มแล้วครับ ทางนี้ก็สิเป็นต้น มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมครับพี่น้องครับผม เห็นบ่ครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับพี่น้อง อ่าลงปลูกขอบสระ คือปลูกกันขอบสระไว้ครับพี่น้อง ต้นกำลัง แตกหนอ ครับได้เอาลงมาปลูก ถึงสระหนึ่งสระสอง สระสามก็มีเป็นต้นสูงครับพี่น้อง สระที่สามก็เป็นต้นสูงเลยครับ เห็นบ่ครับ สระที่สามก็ต้นสูงแน่ ตรงขอบนี่ปลูกหญ้า ตรงขอบสระนี่ ปลูกหญ้าอ่าหญ้าหวานอิสราเอลครับพี่น้องครับ นี่น้ำกำลังงามครับพี่น้องครับผม ขอบสระน้ำเต็มขอบสระพอดีแล้วก็มีการหล่น หล่นออกไปสระที่สามครับ เดี๋ยวไปเบิ้งสระที่สามครับพี่น้องครับผมน้ำเต็มไป ช่วงนี้ฝนตกดูครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ฝนตกดูครับ ก็ได้น้ำน้ำเต็มบ่อไว้ครับพี่น้อง ตรงขอบสระตรงนี้ก็ว่านหญ้าขึ้นกันเลยครับแต่ว่า เกิดบ่เกิดครับพี่น้องครับผม หญ้าบ่ค่อยเกิดอ่าตรงนี้ก็ปลูก ท่านี้ก็เป็นต้นมะพร้าวเพื่อนครับพี่น้องครับผม ตรงนี้ก็เป็นสระที่สามครับพี่น้องน้ำก็เต็มแล้วเห็นบ่ครับ เหลือแต่เพื่อนในปล่อยปลาครับพี่น้อง ถ้าปล่อยปลาตอนไหนเดี๋ยวสิพาพี่พน้องมารีวิวเบิ่งครับพี่น้องครับผม เห็นทำปูนกับต้นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม อ่าครับผม ตรงนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมครับพี่น้อง นี่ก็ลงมะพร้าวน้ำหอมไปหมดเลยยาวไปหลายต้นไปขอบสระทั้งพุ่นเลยครับพี่น้อง ครับ ก็สิล่อเบิ่งว่า ต้นมะพร้าวน้ำหอมนี่สิเหมาะสำหรับดินอ่าทางนี้บ่เป็นดินแบบ ดินออกดินเหนียวครับผม เป็นดินท่ามครับพี่น้องครับผมขอบสระสิเป็นดินไม้นะครับพี่น้องครับผม ได้น้ำเดี๋ยวเราล่อสิปล่อยปลาน้ำงามครับพี่น้องสี สวยความลึกของสระก็อยู่ประมาณสองเมตรครับผมสองเมตรห้าสิบประมาณนี้ครับ ครับเหมาะเหมาะเหมาะแก่การ เลี้ยงปลา อันนี้บ่ทันได้ปล่อยครับเดี๋ยว เฮ็ดกระช่างปลา ในปลาเบญจพรรณก็สิปล่อยลงนี่ครับพี่น้องครับปลายังก็ปล่อยลง ไปล่อตอน อ้อม จัดสรรอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับแต่มันยังมีเวลานะครับก่อนหน้าฝนครับพี่น้องครับผม ถึงบอกครับพี่น้องการหดน้ำการให้น้ำเนี่ยถึงหน้าแล้งนี่เข้าให้น้ำกับให้น้ำเหมือน เหมือนให้ต้นไม้มันหลอดไปซื่อๆแต่ว่า แต่ว่า ได้น้ำจากเทวดาครับพี่น้อง ถ้าได้น้ำจากเทวดานี่ต้นไม้เป็นต้นไม้เป็นหญ้าเป็นหยังสิงามเร็วครับพี่น้องครับผม อ่าแล้วก็รอดแล้วก็แข็งแรงต้นไม้แข็งแรงงามเร็วครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้อง จังได้กะ ฟาร์มหน่อยๆกำลังพัฒนาครับผม อ่ามีการเปลี่ยนแปลงอันใดกะ ฝากพี่ฝากน้องติดตามเบิ่งนี้นะครับพี่น้องครับผม ฟาร์มบุญเลื่อนครับฟาร์มครับพี่น้องที่จังป้ายอยู่ข้างหลังนี่นะครับ เห็นบ่ครับ บุญเลื่อนฟาร์มครับพี่น้องครับผมฟาร์มหน่อยๆฟาร์มเลี้ยงงัวฟาร์มเกษตรบ้านเฮานี่ครับ อ่ารับคลิปนี้กะคลิปสั้นๆครับพี่น้องมาอัปเดตความเปลี่ยนแปลง แล้วก็อันนั้นก็เป็นรถรถประจำฟาร์มครับไปแต่แก้หญ้าแก้งัวไปสั่นละครับพี่น้อง หรือผู้ที่ว่าจ้างทางไกลก็ว่าได้เด้อครับพี่น้องครับผม ติดต่อมาทาง ทาง Facebook หรือทาง YouTube ก็ได้ครับผม เดี๋ยวถ้าลง Facebook อันใดเดี๋ยวสิฝากเบอร์ติดต่อไว้ครับของบุญเลื่อนฟาร์มครับพี่น้อง รถประจำฟาร์มพี่น้องแก้งงแก้งัว ทางไกลเรียกใส่ได้เด้อครับพี่น้องครับผม มีให้ยินดีรับใส่แล้วก็ให้บริการครับพี่น้อง ขอคำแนะนำแล้วก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่ครับพี่น้องฟาร์มน้อยๆ เป็นรถหาก็เฮาก็ใส่แบบอเนกประสงค์ครับเป็นเป็นรถพาณิชย์ครับพี่น้อง คลิปสั้นๆครับพี่น้องครับผมโดนๆมาอัปเดตคลิปเทียนึง <laughs> เอาอย่างพี่น้องลืมกันไป ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่เบิ้งครับพี่น้องสำหรับผู้ใดเบิ้งเก่าอยู่แล้วก็ ติดตามอยู่แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆแต่สำหรับผู้ใดเบิ้งใหม่ก็โอ้ครับผม ฝากเป็นกำลังใจกันได้ครับแต่สำหรับผู้ใดเบิ้งใหม่ก็ฝากติดตามกันได้ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันนะผมกับเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ